สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวลาวหรือว่าจะเป็น คนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ จ้าคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์เนาะจ้ะประสบการณ์ ส่วนตัวเนาะบางคนก็อยากรู้เนาะว่ามาวีซ่าอะไรเนาะจ้ะแล้วทำยังไงต่อทำยังไงถึงจะทำงานเนาะ กะ นิดมาวีซ่าคู่หมั้นเนาะจ้ะมาวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่า K1 เนาะ วีซ่าคู่หมั้นนี่คือถ้าเข้ามาในประเทศเขาเนาะมาเหยียบประเทศเขา ภายใน90วันเด้เพื่อนๆภายใน90มื้อนี้จ้ะเราต้องมีการ แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันเนาะแล้วก็ ยื่นเรื่องปรับสถานะจ้ะ อันก็ถามว่าเราสิยื่นเรื่องปรับสถานะหลังจาก90มื้อได้บ่ก็ได้อยู่จ้ะได้อยู่จ้ะเห็นเขาเฮ็ดอยู่แต่ว่า มันก็บ่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย ตามหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์น่ะคือว่าต้องแต่งงานภายใน90วันเนาะที่มาถึงแล้วก็จดทะเบียนสมรสแล้วก็ยื่นปรับสถานะจ้ะแล้วเป็นหยังคือต้องยื่นปรับสถานะจ้ะก็บางคนก็สงสัยจ้ะ ยื่นปรับสถานะมันก็ เอกสารก็จะคล้ายๆกันกับ K1 ค่ะเอกสารคล้ายๆกันคือว่าทุกอย่าง ภาพถ่ายความสัมพันธ์แต่มันก็จะเพิ่มเป็น บิลที่ว่า บิลค่าเช่าต่างๆน่ะจ้ะทุกอย่างที่ว่า สามารถที่เอาเฮาเข้าไปร่วม แท็กไปร่วมกันกับสามีเฮาจั่งซี้เนาะนั่นล่ะเพิ่มที่ตรงนี้แล้วก็ เฮาจั่งสิได้ กรีนการ์ดมาเนาะกรีนการ์ดเพราะว่าเขาก็อยากเขาก็บ่เชื่อปานใดจ้ะเขาก็บ่เชื่อว่าเฮา สิตั๋วเขาบ่หลังจากที่เฮาเข้ามาประเทศเขาแล้วเนาะเขาก็ต้องให้เฮายื่นเอกสารไปให้ใหม่จ้ะพี่น้องมันบ่แล้วเนาะ ถ้าเฮายื่นวีซ่า CR1 IR1 อิหยังก็แล้วนะจ้ะพวกวีซ่าแต่งงานไอ้พวกนี้คือว่าบ่ได้ยื่นจ้ะไม่ได้ยื่นคือยื่นจากที่ประเทศไทยแล้วก็พอมาถึงเขาก็จะ ส่งกรีนการ์ดมาให้ที่บ้านเลยเนาะแค่เสียค่าผลิตการ์ดมันสิแตกต่างกันกับ K1 ตรงนี้จ้ะ K1 เฮานี่ก็สิยากแน่จ้ะแต่ว่าระยะเวลาที่รอวีซ่านี่มันจะ ใช้เวลาที่สั้นกว่าใช้เวลาที่สั้นกว่าเนาะ ถ้าวีซ่าพวกแต่งงานก็สิใช้เวลายาวนานกว่าละคนก็เลย เลือกเอาว่าอันไหนที่เหมาะกับ เขาเหมาะสำหรับเฮาที่จะเฮ็ดมาเนาะจ้ะ แต่ว่าส่วนตัวก็เลือก K1 เพราะว่าแฟนนี่จ้ะบ่สามารถที่จะไปหารอบสอง คือว่าถ้าไปรอบสองนี่คือว่าต้องไปจดทะเบียน จดทะเบียนแล้วก็จั่งยื่นไอ้ IR1 CR1 น่ะเนาะ บัดทีนี้แฟนบ่มีโอกาสได้ไปหารอบสอง ก็เลยได้เฮ็ดวีซ่า K1 จ้ะ K1 นี่ล่ะมันสิมาลำบากตรงที่ว่าเฮาเข้ามาแล้วเฮาต้องมายื่นเอกสารปรับสถานะอีกนี่ล่ะ มันเฮ็ดให้เฮาปวดหัวอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาปวดหัว แล้วก็ถือว่าเอกสารหลายบ่ หลายกันจ้ะ เอกสารเยอะ เยอะเหมือนกันเนาะ น่าจะเยอะกว่า K1 ด้วยซ้ำเนาะ กว่าเฮาสิได้กรีนการ์ดมา กว่าเฮาสิได้ Work Permit มาจ้ะ ก็ถือว่ายุ่งยากอยู่คือกัน บ่แม่นว่ามาแล้วก็สิได้ทำงานเลย มาแล้วสิได้กรีนการ์ดเลย เหมือนกับวีซ่าแต่งงานเนาะจ้ะ นั่นล่ะ หลังจากที่เฮายื่นไปจ้ะ เฮายื่นเอกสารปรับสถานะไปนี้ต้องจ่ายเนาะ ณ ตอนนี้มันอยู่ที่ 1,225 นะเพื่อนๆ ก็ไปคูณเขาเบิ่งว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็จักบาท ค่าธรรมเนียมของไอ้แบบฟอร์มไอ้ยื่นปรับสถานะน่ะจ้ะ ก็ยื่นไปแบบ Work Permit ยื่นไปพร้อมจ้ะ ขอเอกสารการทำงาน แล้วก็ขอไอ้เอกสารที่ว่าเฮาสามารถเดินทางออกจากประเทศไทย แล้วก็ขอไปให้หมดเลยจ้ะ ผู้ใดที่จะขอ แต่ว่าสำหรับตัวนิดนี่คือว่าขอแค่แบบฟอร์มไอ้ I-765 เนาะ นั่นละ ขอแต่อันนั้นไป แต่ว่าการเดินทางออกนอกประเทศนี่บ่ได้ขอจ้ะ เพราะว่านิดคิดว่าบ่ค่อยได้เดินทางจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ขอ ขอมาแต่ Work Permit ขอมาแต่แบบฟอร์มทำงานได้แค่นั้นเองเนาะจ้ะเนาะ นั่นละจ้ะ กะใช้เวลาโดนบ่ โดนจ้ะ ใช้เวลาโดน กว่าเฮาสิได้ทำงาน กว่าเฮาสิได้กรีนการ์ด บางคนรอเป็นปีกว่าก็มีจ้ะพี่น้อง บางคนรอปีกว่าบ่ผ่านก็มีจ้ะ บ่แม่นว่ายื่นไปแล้วจะผ่านหมดทุกคน มันคล้ายๆกับ จั่งใดล่ะพี่น้อง มันคล้ายๆกับ K1 จ้ะ มันคล้ายๆกับ K1 คือว่าเอกสารทุกอย่างเขาต้องเช็ค ต้องเช็ค กว่าเขาสิอนุมัติจ้ะ เอกสารสปอนเซอร์ เอกสารการเสียภาษี ส่งทุกอย่างเหมือนกันกับ K1 เลยเนาะ ไอ้ของนิดนี่ส่งไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพี่น้อง เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ณ ขณะนี้ก็ยังรออยู่เนาะ ก็ผ่านมาแล้วก็สิ 6 เดือน ผ่านมาแล้ว 6 หรือ 7 เดือน 7 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ยังรออยู่ตอนนี้ ยังบ่ได้ได้เนาะ ก็ถือว่าใช้เวลาโดนแหน่ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงติดโควิดนำล่ะจ้ะ แล้วก็ของนิดนี่ก็คือว่าโดนขอเอกสารเพิ่มมาในช่วงหนึ่งเนาะ คือว่าเอกสารการเสียภาษีของสามีบ่ผ่านเกณฑ์จ้ะ ก็มารอเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด มันก็ยากอยู่คือกันจ้ะ มันบ่ได้ง่าย มันบ่ได้ง่ายคือ K1 K1 นี่คือว่ามันง่าย คือว่าเขาบ่ได้เช็คละเอียดคือเอกสารปรับสถานะ เอกสารปรับสถานะนี่คือเขาเช็คแบบละเอียด คือว่ามันมาถึง คล้ายๆ ว่าเขากลัวเฮาไปโกหกเขาว่าเฮามาวีซ่าแบบ เฮาแบบว่าเฮามาลักลอบเข้าเมืองเขาแบบว่าบ่ถูกต้องกะตามกฎหมาย เขาก็เลยต้องเช็คละเอียดนะจ๊ะ นั่นล่ะ ก็มารอเบิ่งว่านิดสิได้ยามใด ตอนนี้ก็หลายคนเนาะที่มาถ่าอยู่ มันก็มาติดช่วงโควิด แล้วก็การประท้วง จากการประท้วงใหญ่ มันก็เลยเฮ็ดให้ล่าช้าไปจ้ะ แล้วจากคลิปนี้มาเว้าประสบการณ์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ฟัง สำหรับผู้ใดที่จะยื่น K1 มาแล้วว่าต้องเฮ็ดจั่งใด ต้องเฮ็ดจั่งใดล่ะจ้ะ นั่นล่ะ มาเว้าคร่าวๆ ให้ฟัง ก็บ่ได้ล่วงลึกรายละเอียดปานใดเนาะ เอาแบบคร่าวๆ ซื่อๆ จั่งซี้นะ เผื่อไผอยากแบบ สำหรับเป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ ล่ะจ้ะ มาพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ